สวัสดีครับ ผมดาพงศ์ ช่วงนี้ ผม กลับมาตกที่รีสอร์ท สร้างใหม่นะครับ แม่น้ำท่าจีน เนื่องจากตอนนี้ จุดตกบางจุดเนี่ย เขาไม่ให้อยู่รวมกันเยอะแล้วบางจุดก็ได้ปิดไปนะครับ ก็ต้องกลับมา หาน้อง คนที่ดูแลอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ เป็นหมายส่วนบุคคลนะครับ วันนี้แดดจัดไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเลยครับเมื่อวานฝนก็ตก เดี๋ยวรับชมกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมถึงรีสอร์ทแล้ว ครับขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมถึงหมายรีสอร์ทสร้างใหม่ติดแม่น้ำท่าจีนแล้วนะฮะ จากคราวที่แล้วที่มานี่มีผักบุ้ง เต็มนะครับ ตอนนี้น้องเขาได้เอาออกไปแล้วนะน้องคนดูแล เป็นหมายส่วนบุคคลนะครับ วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะฮะแต่ที่แน่ๆตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ ไม่ค่อยมีร่มนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันต่อไป ครับหลังจากขนอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ววันนี้ตอนนี้มาดู อุปกรณ์ที่ผมใช้กันนะครับ ก็จะมี คันเบสนะครับ เบสซ้าย 9 ฟุต 1 คันนะครับ คัน 10 ฟุต 1 คันรอกบานเอกนะครับ แล้วก็คัน 8 ฟุต 2 คัน 8 ฟุต 2 คันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น 9 ฟุต 1 คัน แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อที่การตีมันจำกัดนะครับ ผมอาจจะลดคันลงแต่ยังไม่ทราบจำนวนนะฮะแต่ดูก่อนว่า ปลาจะกินดีขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้ผมขอผสมเหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงต่อไปนะครับ ครับช่วงนี้ก็ถึงตอนที่ผสมเหยื่อนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับจะเป็น หัวเชื้อ1 ขวดนะครับ กะทิ1 กล่อง นะครับ กากมะพร้าว นะครับขนมปัง นะครับ แล้วก็ลำ นะ รายละเอียดก็จะเป็นตามนี้นะครับ กะทิ1 กล่องนะครับ เทลงไปเลยนะครับกะทิ1 กล่อง ก็หัวเชื้อ1 ขวดครับหัวเชื้อตกปลาเขียวซื้อ1 ขวด <coughs> วันนี้ต้องการเข้มนะครับ ก็คือเทไปเลยหมดขวด กากมะพร้าว ประมาณ3กำมือนะครับกากมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันแตกตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ลำขนาด20 บาท1ถุง ครับ เสร็จแล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้ว ขนมปังนะครับขนาดถุง40 บาทนะครับประมาณครึ่งถุง เหยื่อนี้ไม่ต้องหมักนะครับผสมสดแล้วใช้ตกได้เลย เขาให้ขนมปัง เข้ากับส่วนผสมชุดแรกนะครับ ดูจากการเป็นก้อนของเหยื่อชุดแรกที่ผสมไปหลังจากก่อนตอนผสมขนมปังเนี่ยถ้า เขายังเป็นก้อนอยู่ลักษณะนี้นะครับก็คือให้เขาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเข้าตัวกัน อมน้ำเล็กน้อยนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับใช้ได้แล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเรามาปั้นใส่ตะกร้อแล้วตีกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เหยื่อได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาตีเหยื่อชุดแรกลงน้ำกันนะครับ ครับตอนนี้ตีเสร็จแล้วนะครับ รอ ชมผลงานกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ลมบัง ได้แล้วครับ ตัวแรกปลาขยง กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อเลยครับ ขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อเลย ไซส์พอได้ครับผม ผ้าก็ลืมมา โอ้โหกินไม่หลุดนะกินนิดเดียว
กินปลาไม่เคยเบ็ด
ได้อีกตัวแล้วครับปลากระมัง กินตอนจะเปลี่ยนเหยื่อครับ น้องต้นก็จัดการเรียบร้อยเลย โอเคครับ ตัวที่สอง ได้มาอีกหนึ่งตัวครับปลากระมัง ติดสองตัวเลยครับ ติดตอนเปลี่ยนเหยื่อปลาที่นี่ กินไม่ค่อยแสดงอาการเลยครับ คันไม่กระเด้งไม่อะไรเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอชมชุดต่อไป ได้อีกหนึ่งไม้ครับปลาทูครับผม ปลาอะไรนะเนี่ยปลากระมังกับ ขยง นะหรือสังกวาด
สั่งเขาว่า
สังกวาดนะครับนี่ โอเคครับ ครับตอนนี้คัน10 ฟุตนี่มีอาการกระตุกนะเดี๋ยวผมจะลองไปวัดดูว่า ปลาอะไรนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ปลาใหญ่หรอกครับมันเป็นปลาเล็ก ครับเดี๋ยวลองไปวัดดู ได้แล้วครับลูกปลาสวาย ตัวพอสมควรเลยครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกากว่าๆนะครับ แดดเริ่มลดลงแล้ว ปลากินที่อยู่ช่วงหนึ่งตามที่ได้เห็นตามภาพนะครับตรงนี้ รอแมตช์สุดท้ายนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ว่าจะมีตัวให้กินอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานต่อไปนะครับ ไม้หนึ่งตัวแล้วครับ ไม่รู้อะไร
อ้าว
มุดเข้าตอไปแล้ว <laughs> หลุดไหม
คนหมุนขวาหมุนซ้าย
<laughs> หมุนไม่เหมือนกันอีก โดนไหมน่ะ
โดนทั้งอะไรทั้งขยะทั้งอะไรเลย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลา มัง
ฮะ
กระมัง
กระมัง
รอบที่ถึงเสื้อด้วย
เอาขึ้นมาเลย
โอ้
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ กระมังครับมาพร้อมขยะเลย เห็นน้องกำลังปลดอยู่ ที่นี่ขยะเยอะครับน้ำกำลังไหลแรง ขยะใต้น้ำเยอะ โอเคครับมาอีกแล้วอีกหนึ่ง อากำมังไทยสวย โอเคครับ คันเบสน่าจะมีปลากินนะครับเดี๋ยวผมลงไปดูอีกที ปลาขยงครับ ได้แล้วครับ อีกตัวแล้วครับ ปลากระมัง ใช้พอได้พอได้
หนาบึกหนาบึก
มาอีกตัวแล้วครับปลากระมัง เพิ่งจะตีไปตะกี้นี่เองขึ้นมาอีกแล้ว
หนาเลย
ยังหนาเลยครับเนี่ย ไม่ได้เลยไซส์ฝ่ามือเลยละ โอเคครับ วันนี้เปลี่ยนตำแหน่งตีครับเห็นปลาขึ้นหลายครั้งแล้ว ตีลงรอยมัน ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวรอรับชมต่อไปนะครับ มาอีกแล้วครับ ปลากระมัง น่าจะเป็นปลาทูนะครับสองตัวเลยเนี่ย สองตัวเลยติดสองตัวเลยครับไม่รู้เรื่องเลย ปลาทูครับปลาทูน้ำจืด โอเคครับผมสองตัว ครับขอสรุป ผลงานของคลิปนี้นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นปลากระมังครับมีสายยูตัวหนึ่งไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกสวาย ครับ ไซส์ก็พอได้อยู่นะครับ น่าจะเป็นกระมังทั้งหมดนะครับก็น่าจะประมาณ2 โลกว่าๆครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้รับชมนะครับด้วยความขอบคุณนะครับสวัสดีครับ